เคค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครั บ
อ่ะต้อนรับศิลปิน เอ เอฟ เนาะ
เย้
ให้แนะนำตัวกันก่อนใครเป็นใครอะไรกันบ้าง
ค่ะ เอมนะคะ เอมสาธิดาจาก True Fantasia ค่ะ
ครับ สวัสดีครับภูมิครับอ่าจากวง ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน ครับจาก True Fantasia ครับ
ครับผมเคครับจาก ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน True Fantasia เช่นกันครับ
ครับก้องครับ ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน นะครับ True Fantasia ด้วยเหมือนกันครับ
อืม
อ่ะเราจะเห็นว่าสามคนนี้แต่งตัวลายเดียวกัน
เข้าทีมกัน
ไลฟ์
เออ
เข้าเซต
ใช่คือเป็นวง
เปล่าหรอก ไปซื้อผ้าแล้วก็ดันตัดเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนเป็นวงเป็นวงครับ
เป็นวงเดียวกัน
เออ
อ่า
กัน
ตอนนี้มารวมตัวกันครับผม
ชื่อวงว่าอีกที
ในไนน์ทีนไนน์ตี้วัน
ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน
คือคนจะเข้าใจผิดค่ะว่าเขาเกิดปีเก้าหนึ่งไม่ใช่
อ่า อืม
เขาเกิด
พี่ก้องน่าจะแปดสอง
เขาเกิดแปดแปดอะไร ที่มาของวงซี
อ่าที่มาของวง
เออ ก็คืออ่านเล่าสิจำไม่ได้แล้ว
อ่ะแล้วสิ
เอ้าคืออย่างนี้ครับเราสามคนรวมตัวกันเมื่อ
เฉยทำไม
สอง ปีที่แล้วครับมีคอนเสิร์ต
อ่าฮะ
เอ เอฟ Reunion
อ่า
เป็นการนำ เอ เอฟ ทุกรุ่นเลยร้อยกว่าชีวิตขึ้นเวทีพร้อมกัน
ร้อยชีวิตร้อยกว่าชีวิต
แล้วเราสามคนเนี่ยก็ได้อยู่ในโชว์เดียวกัน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าซึ่งโชว์นั้นก็สร้างอะไรด้วยกันทำโชว์ด้วยกันนะอะไรอย่างนี้
เวิร์กช็อปด้วยการเรียนร้องเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยการเขาเขาจะดูเคมีหรือว่าเข้ากันได้ไหม
เรียนด้วยกัน ใช่ อืม
อืม
การใช้ชีวิตกันทำงานร่วมกันเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้ว
อ่า
จริง ๆ แล้วเราก็จำเป็นต้องรักกัน เพราะว่าเออเขาบอกเขาจะทำมาให้เราก็เออรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริง จริงๆก็แบบ
แต่จริง
เข้ากันไม่ได้
ใช่
เกลียด
จริง
เนี่ยแค่นั่งใกล้ก็ไม่ได้แล้ว
เกลียด ครับผมก็เลยมาเป็นเพลงนี้ครับใน Love Status Project เพลงรักที่ไม่รัก
ๆอ่า
ซึ่งในในต้องบอกก่อนว่าในโปรเจกต์นี้มีด้วยกันทั้งหมด แปด เพลง
ถูกต้อง
สิบ ศิลปิน
อืม
ซึ่งเราสามคนเนี่ยรับหน้าที่
ใช่
ก็คือเป็นศิลปิน
เพลง
เอ เอฟ ทั้งหมดเลย
ใช่
เป็นเอ
แล้วก็ The Voice ด้วยครับ
เอฟ แล้วก็ I am
แล้วก็ The Voice ผสม
ใช่
ใช่
กันของค่าย
ใช่
ใช่
เราสามคนก็รับหน้าที่ในเพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญ
I am
อืมซึ่งเป็นเพลงแรกที่ปล่อยในโปรเจกต์ด้วย
ส่วน ใช่
ใช่ครับ
แล้วส่วนของเอม
เอ็มนะคะ เพลงไม่สนิทค่ะ เพลงเก่าก็เป็น No The Voice ก็เอามา
อืม
cover ใหม่เป็นเอามา rearrange ใหม่
แต่ต้องบอกกันว่าเอมเนี่ยไม่เกี่ยวกับสามคนนี้
เอาไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอมเนี่ยเพลงเดี่ยว
รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเหรอ
ไม่รู้จักกัน
แต่ก็เคยคิดว่าเอออยากเอาเอมมารวมวงก็จะได้แบบเต้นเต้นพร้อมกันอย่างเงี้ยเออ
เออเพราะว่าเราก็มีแนวทางเต้นคล้ายๆกัน
ไม่ขายพี่น่าจะแถวแนวหมอลำ
แต่หมอ
ประมาณนี้ก็เลยเหมือนเป็นโปรเจกต์ที่ทำน่ะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเริ่มเริ่มทำงานกันมาก็คือของค่าย
ครับ ใช่ใช่ใช่
True Fantasia แล้วก็ I am ค่ะ
อืม
คือจริงๆเราก็อยู่ด้วยกันมาเนาะค่ายนี้แต่ว่าไม่มีโอกาสร่วมงานแบบทำเพลงด้วยกัน
ครับ
โปรเจกต์นี้ก็เลยมีทั้งอ่ะลองลองบอกซิมีใครบ้างเริ่มต้นด้วย ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน นะคะ ต่อมามีน้องใบหม่อนจาก I am
ใบมอน I am ใช่พี่แฮปปี้
แล้วก็เป็นพี่แท็บบี้ เอ เอฟ นั่นเองนะคะแล้วก็มาเป็นเอมก่อน
แล้วก็พี่ซันนี้
เอมก่อน
ไอเอมเอม
เอมก่อนนะคะ แล้วก็เป็นพี่ซานิ
ซันนี้แล้วก็เบส
Best The Voice I am
I am
น้อง
ครับ
นะคะแล้วก็ Ice ธมน
ไอซ์ธมนวัน
ไอซ์มอนวัน
ที่เป็น The Voice ที่ซีซั่น
ห้าป่ะ
เกือบล่าสุดเนาะ
อ่า
ใช่ซีซั่น
ห้า
แล้วก็โบ๊ท
ห้า
ห้าล่าสุดแหละ แล้วก็โบ๊ท
อ่า
เอ เอฟ
อืม
คือจะแบบศิลปินแบบรวมกัน
เยอะมากซึ่งซึ่งต้องบอกในโปรเจกต์เนี้ยครับ
เยอะด้วย
Love Status เนี่ย คือเรานำเพลงฮิต
อ่า
เพลงเพราะเพลงดังของทั้งสองค่ายนะครับ I am แล้วก็ True Fantasia ซึ่งเพลงเหล่านี้
มียอดวิวสูง
ทุกๆคนเนี่ยนะครับเคยนำท่อนในเพลงไปตั้ง status ในโลกโซเชียล
ถูกต้อง
อ่าอย่างคนสำคัญที่ไม่สำคัญไม่สนิทมันคือเนื้อหาของเพลงมันจะเป็นแนวแบบ
คือมันเพลงเป็นเพลงของศิลปินในค่าย
ใช่
ใช่ครับซึ่งยอดวิวสูงๆแล้ว
ใช่
ถูกต้อง
นำเรานำมาเพลงเหล่านี้ครับมา rearrange ทำดนตรีใหม่แต่งเนื้อ
อืม
ตามสไตล์ของ
ใหม่
ใช
เรา
ใช
ใช่
่
่
โดยเรามีแบบโปรดิวเซอร์มือทองสาม
อืม
อืม
คนเลยก็คือมีพี่แม็กซ์สรันแล้ว
ครับ
เออ
ก็แท็บแล้วก็ว่านไฉซึ่งแท็บกับว่านไฉก็เป็นส่วนมือจาก
พี่แต๊บ พี่ว่าน
เอ เอฟ เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผันตัวไปอยู่เบื้องหลังก็
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าสามโปรดิวเซอร์มา rearrange เพลงต่างๆให้มันแบบให้มันเข้ากับศิลปินแต่ละคนมากที่สุดแล้วก็บวกกับสไตล์ดนตรีที่ใหม่ขึ้นแล้วก็ตามยุคตามสมัยในแต่ละยุคนั้นๆแล้วก็เหมาะเหมาะสมกับศิลปินคนนั้นๆนะครับ
อืม
อืม
คือจะบอกของว่าจริงๆตอนที่คิดโปรเจกต์อะค่ะก็ไม่คิดว่ามันจะได้มาไกลขนาดนี้ แต่พอได้พอลองทำเพลงไปแล้วอะค่ะคือทุกเพลงมันมีเอกลักษณ์ของมัน
อืม ใช่
ใช่
อืม
ทางผู้ใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะต่อยอดให้กับเพลงพวกนี้
ใช่
มันก็เลยได้มาเป็นมี เอ็ม วี ในทุกๆเพลง แล้วก็ทุกเพลงก็ทุกคนตั้งใจทำกับทุกเพลงมากๆค่ะ
อืมมาพูดถึงเพลงของเอมหน่อยแบบว่าเป็นเพลงอะไรยังไงแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
rearrange ใหม่เป็นยังไง
แนวของเอมนะคะมีพี่แม็กกับพี่แท็บมาช่วย rearrange เป็น อาร์ แอนด์ บี ค่ะ ก็จะเป็นแนวที่เอมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีเต้นเข้ามาด้วย อยากให้ทุกคนรอชม เอ็ม วี กันวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
นี่ก็รอชมเหมือนกัน
อืม
พี่แจ๊คทำก็แสดงว่าต้องแบบฮิปฮ
ดูดูพี่ชิน
ดูชินชิน
อปหน่อยไหม
ก็มีความแบบ มีความเด้งๆของ
อ่า
เด้งเด้ง
เมโลดี้
เด้งอะไรคะ
เด้ง
ของโน้ตเพลงอ๋อโอเค
ของเมโลดี้ ของตัวดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่า
ก็จะมีตรงนั้นเข้ามาด้วย แล้วก็กลิ่นอายมันก็จะมีความแบบ อาร์ แอนด์ บี มีความฟังกรุ๊ปกรุ๊ปโยกโยกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกแนวนึง เพราะว่าจริงๆต้นฉบับทุกเพลงดีอยู่แล้วแต่เพลงนี้ก็จะต้นฉบับจะเป็นค่อนข้างป๊อปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ของเอมต้นฉบับ
เป็นนนท์ The Voice น้องนนท์นั่นเองนะคะ
อ๋อ
แล้วก็น้องร้องไว้ดีอยู่แล้วล่ะ แต่เหมือนเราก็นำมาถ่ายทอดในมุมมองของผู้หญิงที่แอบรักเพื่อน
อืม
อืม
แล้วเอมมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะกับ
คือเพลงนี้จริงๆมาแค่ดนตรีเลย
ซิงเกิลนี้
แล้วก็มาดีไซน์การร้องอะไรเองหมดอะไรเงี้ยค่ะ ดีไซน์โน้ต ดีไซน์ ad-lib อะไรเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราลองแบบหลับตาร้องในห้องอัดเป็นตัวเองไปเลยหลายๆ take เนี่ยคือเพลงนี้ไม่ได้ร้องเป็นท่อนๆ คือพี่แม็กเนี่ยให้เราร้องเป็น long take ไปเลย
อืม
ให้เราอยู่ในห้องอัดแบบปิดไฟแล้วก็หลับตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้องไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆใช่
จริงเหรอ แล้วเราก็หลับไปเลยเพราะมันมืด
ใช่ คือไม่มีไม่มีการมาเจาะว่าแบบ
ทำไมต้องปิดไฟอ่ะ
คือพี่แม็กอยากให้เพลงนี้มีได้อารมณ์
อืม
มากกว่า
สร้างบรรยากาศสร้างบรรยากาศ
ใช่สร้างบรรยากาศเพราะว่าในเนื่องจากต้นฉบับเขาร้องไว้ดีอยู่แล้ว ไม่มีที่ติ
อยากให้เรามีสมาธิกับเพลง
ใช่แต่ว่าเราอยากถ่ายทอดให้มันมีความรู้สึกมากขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการที่เราหลับตามันทำให้เราลืมทุกอย่างไปเลยแบบ ลืมเสียงคนอื่นลืมคนอื่นเดินไปเดินมาอยู่แค่เพลง แล้วก็ร้องแค่รู้สึกตามเพลงไป ไม่ต้องไปนึกอะไรมากรู้สึกทุกคำที่ร้องไป แล้วก็ร้องไปเรื่อยๆค่ะ เอ็มร้องแบบประมาณสิบรอบอะไรเงี้ย
ว้าว
แล้วก็พักแล้วก็ร้องอีก แล้วก็พี่เขาก็ไปเลือก take ที่เขาเรารู้สึกว่าดีที่สุดอะไรเงี้ย มันก็เลยอารมณ์มันค่อนข้างจะต่อเนื่องนะความรู้สึกเอ็ม เพราะว่าเราเราร้องไปยาวๆ อืม
แต่พี่แม็กบอกมานะว่า
ซึ่งได้เทคที่
ว่า
ตอนตอนปิดไฟอะครับคือมองไม่เห็นเอม
นั่นน่ะดิ
พอปิดไฟปุ๊บอ้าวได้ยินแต่เสียงเอมหาย
มองเห็น อ้าวเอ็มอยู่ไหน นี่ไง นี่ไง
ของเอมปล่อยไปยังคะเพลง
ปล่อยใน JOOX ค่ะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันได้ฟังก่อน
อ๋อ ก็คือโหลดแล้ว
ยังใช่ในใน JOOX ก็
ฟังแล้วฟังแล้วเพราะมาก
อืม
ยังยังต้องรอ เอ็ม วี อะไรอย่างงี้อีกเหมือนทาง YouTube อะไรเงี้ยจะปล่อยวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดค่ะ
อืม feedback เป็นไงคะพอในจุ๊บได้ปล่อยแล้ว
อืม
โอเคนะคะ ด้วยความที่มันเป็นเพลงที่คนคุ้นเคย แต่ว่าพอในทอดมุมมองผู้หญิงมันก็จะได้อีก
ใช่
feel หนึ่งว่าแบบเออเออถ้าผู้หญิงคนนึงที่แบบแอบรักเพื่อนแล้วมันเก็บกดมันกดดัน เขาจะเลือกที่จะบอกไปหรือว่าเลือกที่จะเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งใน เอ็ม วี เนี่ยได้พี่ชินชินวุฒิมาเล่นให้เป็นพระเอก
อืม
เอ็ม วี แล้วก็มี
เห็นว่าจะถ่าย
part เต้น
เอ็มวี เร็วๆนี้อ๋อถ่ายแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี part เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างจะแปลกใหม่เพราะว่า เอ็ม วี เอ็มมันมันเป็นเพลงรักเลยอ่ะคนก็จะงงว่าทำไมเพลงมันเศร้าแต่
เออ
เอ็ม วี มันแบบ in love มากๆ ซึ่งตอนตอนถ่ายก็มีความงงว่าแบบเฮ้ยตกลงเราอยู่ mood ไหน คือผู้กำกับนะคะ
เออ
คือให้เราคิดว่าแบบเรารักกับผู้ชายคนนี้คือสมหวังเลย แต่ทุกอย่างมันแค่ความฝัน
อ่
ของเราเอง
ของเราเองคือ
า สายมโนเนี่ยเราเนี่ย
ภาพมโน คือพอเรามโนขึ้นมาเราสามารถทำให้แบบ อยากให้ชินนอนตักก็ได้อะคือ
อืม
การที่ผู้หญิงมโนเราทำมันได้หมดทุกอย่าง น่าจะเคยมโนใช่ไหม
บ่อยบ่อยทุกวัน
อ่ะทุกวัน ทุกวัน
ก็คือมันก็เป็นเรื่องของผู้หญิงที่มโนเต้นกับเขาจับมือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเราเป็นแบบพนักงานโรงแรมที่เขาเป็น
เออ
bellboy แล้วก็เจอหน้าเขาแล้วก็ไม่กล้าที่จะมองไม่กล้าที่จะพูด
ไม่กล้า
เพราะว่าเราฝันไปหมดแล้ว
แต่ว่าการร่วมงานกับชินนี่ถือว่าต้องลายเต้นต้องแบบว่า
โอ้โหเหนื่อยมาก
อลังการน่าดู
เหนื่อยมากเพราะว่าพี่ชินเต้นเก่งแล้วก็ลายเป๊ะมากเลยค่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งซึ่งเราเองอ่ะเป็นคนที่เต้นแล้วค่อนข้างจะแบบมีความแมนนิดนึงอ่ะ มันก็ยากเพราะต้องเต้นกับผู้ชายแล้วเราก็เป็นผู้หญิงมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็มีพี่เจด้ามาคุม ซึ่งแบบโดนถูตลอดการถ่าย เอ็ม วี แบบเอาผู้หญิงอีก เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วก็จะแบบเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรวะ คือมีความ
แล้วทำไมไม่ให้พี่ชินเต้นเป็นผู้หญิงล่ะ
สงสัย นั่นน่ะสิ
มันจะได้จบเรื่องไง
นั่นน่ะสิไม่ไม่คือเขาอยากได้มุมแบบมุมใหม่ๆของเอมอะไรเงี้ยที่ดูแบบสาวเป็นผู้หญิงเพราะว่าการที่เราจะแอบรักเพื่อนสนิทของเราได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความแบบความหวานอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
เออเออเออ สาวขึ้น
อื
อืม
ม
อ่ะมาที่
ค่ะ
สามคนนี้บ้าง
สาม
สามคน
คน
พี่
มีการ take time
พี่หยุดไหมอ่ะ
สามตัวก็ได้ครับ
พี่หยุดไหม
สามตัวก็ได้
ก็แบบมาที่สาม
แล้วก็ไม่กล้าเรียกสาม
สาม
ตัวก็ได้ตัว
หนุ่มนะ
สามหนุ่มได้ไหม
ได้ได้
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ก็สะดวกแบบ
เออ
กายภาพ
ไหนก็เรียกอย่างนั้นเลยแล้วกัน
กายภาพยังเป็นหนุ่มอยู่ ถึงหน้าจะแก่ก็ตามนะ
อ่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้
อ่า
อ่าครับผม
อ่ะพูดถึงเพลงของเราบ้างค่ะ
ครับก็เพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญนะครับเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยเป็นของจอยจิรพัฒน์ เอ เอฟแปด
อื ม
ซึ่งเราได้พี่แม็กซ์สลันครับมาแต่งดนตรีใหม่แต่งเนื้อใหม่แล้วก็ทำให้เป็นแนว ไนน์ตี้ส์ อาร์ แอนด์ บี ก็คือเป็นเพลงยุคเก่า
ใช่
อาร์ แอนด์ บี ยุคเก่ามีดนตรีที่เป็นกลิ่นของยุค เก้าสิบ มาผสมผสาน
แล้ว original เขาเป็นแนวอะไร
แนวป๊อป ballad ธรรมดาเลยครับ
ป๊อปทั่วไป
ได้เป็น
เออ
คนที่
เนี่ยอันนั้นลุลาแล้ว
ไม่จริงจอยเขาจะร้องแบบ
ใช่ก็คือเหมือนเหมือน
จอยเขาจะร้องเบา
หวานหวานอ่าป๊อป
เหมือนเพลงป๊อปทั่วไปที่มันหวานหวาน
เรียบเรียบ
ใช
ใช่ครับ
ๆฟังแล้วก็แบบ
่ ฟัง
สบาย
สบายๆแต่ว่าสาม
สบาย
สบาย
คนนี้คือแบบโอ้โห
ฟังแล้วแบบพอฟังแล้วแบบอุ้ยร้องอะไรกันอ่ะปิดอย่างนี้ไม่ใช่
ปวดหัว
ใช่ใช่
คือแล้วก็จะมีความแบบว่าคือเหมือนแบบใส่ความคือพี่แม็กบอกเลยว่าตอนแรกคือพี่แม็กบอกว่าพี่รู้ว่าเราทุกคนร้องร้องกันดีอยู่แล้วแต่พี่เพลงเพลงเนี้ยพี่อยากได้
เออ
ทุกอย่างและทุกสิ่งที่มีอยู่ในทุกคนอ่ะออกมาให้หมด
อืม
คือพี่ไม่คือ
ก็คือขุดตัวตนออกมาเลย
ใช่ก็คือไม่ว่าจะเป็น
ใช่
improvise หรือว่าการร้องอะไรพี่ขอแบบใส่เต็มมาให้หมดเลยพี่จะได้รู้ว่าพี่จะต้องปรับหรือต้องเพิ่มต้องลดตรงไหนอะไรเงี้ย
เออ
อืม
สุดท้ายพี่แม็กก็ไม่ได้ลดอะไรเลยให้เราทำเพิ่มอย่างเดียว
เอาทั้งหมดเลย
โหแล้วอย่างนี้เวลาแสดงสดก็คือใส่เต็ม
ก็ใช่ซึ่งเราจะบอก
เพราะว่าในเขาเรียกการอัดเพลงมันก็จะแนวหนึ่งแต่
ใช่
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 ร้อง
ครับ
ใช่ใช่
สดมันก็จะแบบอีกแนวหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งพวกเราก็ร้องเหมือนเทปเนาะเพราะเราก็ซิง
ก็ สิงเงา
ไม่ใช่
จังหวะดี
ไม่ใช่
ไม่ sync สิจะไปบอกเขาทำไมว่าเรา sync ไม่
อ๋อไม่เรา
เรา
sync
ร้องสด
เล่น
เออ
ไม่ซึ่งจะบอกว่าคือเราอาจจะ mix ในเรื่องของดนตรีเยอะแต่ว่าในเสียงเนี่ยเราค่อนข้างรู้สึกว่าพี่แม็กก็ให้มันเป็นแบบ
ครับ
ตัวเองเนาะอืม
ใช่ตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเวลาร้องสดเพราะพวกเราร้องมันดีเนาะ
อืม
ให้คนอื่นพูด
ก็
ให้คนอื่นพูด
ก็อย่างเนี้ยครับพอทำไมพี่แม็กเขาก็ต้องดูด้วยว่าเราสามคนนี้เหมาะยังไงก็พอรู้แนวแต่ไม่ได้รู้ลึกชีวิตแบบลึกของเราจริงๆว่าเราจริตเป็นยังไงเขาก็ให้เรา
อืม
เขาก็คงไม่ไปถามว่าเออเวลาเธออยู่บ้านเธออยู่กับใครทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
มาเต็มที่แหละ เออเป็นยังไง เออเขาก็ให้เราแบบลองสุดท้ายก็อย่างที่เคบอกก็ต้องเพิ่มอีกอ่ะ
ใช่พี่คืออันไหนง่ายพี่แม่บอก พี่ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
พอเราลองทำยากๆเฮ้ยอันนี้พี่เอา
หรือหรือทำแบบเราไม่คิดอ่ะทำแบบเราทำไปส่งเดทเขา
อืม
เออ
เอาอืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ก็คือมันแต่มันก็ไม่ลำบากกับการร้องสดใช่ไหม
ก็ถ้า
อ่ะลำบากครับ
เพราะมันต้องฟิตเพราะมันต้องฟิตไง
ไม่คือคือความยากของเพลงนี้คือการที่เราสามคนร้องประสานกัน
คือถ้า ประสานกัน
เออ
ซึ่งลายแต่ละลายเนี่ยก็มีความยากในตัวเองอยู่แล้ว
ยากนะ
เออ
ซึ่งทุกคนจะมานั่งจำลายตัวเอง ก็ต้องจำให้เพื่อนด้วยเพราะบางทีเพื่อนก็ไม่จำ
ใช่
บางทีเพื่อนก็ไม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยคือต้องจำเนื้อบางทีเพื่อนก็ร้องผิดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับคือเราต้องจำของตัวเองคือแบบว่าท่อนมันยากนะเพลงเนี้ย
เออ ใช่
มีการแต่งเนื้อใหม่ด้วย
แล้วส่วนส่วนส่วนเข้าส่วนสมมติว่ามันเป็นแค่
ใช่ ส่วนก็ยาก
แล้วเข้าเลยอย่างเงี้ยอ่า
อ่า อ่า
แล้วก็อ่าอีกอีกอ่าจะพูดอะไรนะว่าลืม
เอ้า ก็เนี่ยแหละก็เพลงคือคือมันคือมันต้องหลายอย่างคือมันมีท่าเต้นด้วย
เออ ใช
อ่า
คือไม่ใช่แค่เพลงอ่ย่างเดียวนะครับคือเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย
มีท่าเต้นด้วยแล้วต้องคือถ้า
ถ้าเต้นสู้ฝั่งนี้ได้ไหม
เราเรามีเราสู้ได้อยู่แล้วแต่เราเราอาจจะไม่มีคู่เต้นแต่เราเรามีเรามีเสาอันนึงให้ให้เรารูดเรามี
เพราะเรามีเรา เออเออ เรามี prop เรามี prop
อ่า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 
prop ก็ทุกคนจะมีขาไม้เป็นของตัวเอง
ใช่
คือนอกจากเราจะต้องเต้นด้วยเราไม่ได้เต้นแบบ perform ธรรมดาก็คือเต้นกับโต๊ะ
อืม
เต้นกับกำแพงแล้วก็เต้นกับขาไม้ใน เอ็ม วี นะครับแต่ว่าเวลาเราโชว์เราก็จะเน้นเต้นแบบธรรมดากับขาไม้ซึ่งมันก็ยาก
โหเอ้ยไม่ยกโต๊ะไป
ไอ้ร้องก็ต้องระวัง
ให้ยกโต๊ะ
ร้องก็ต้องระวังขาไม้ก็ต้องแบกไปเองแล้วก็ยังจะต้องอีกอย่างนึงเลยก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าความลำบากของมันคือการนัดเช้าเช่นร้องเพลงเจ็ดโมงเช้าซึ่งเพลงเราต้องตื่นวอร์มตั้งแต่ตีสี่
ท่อนท่อน
วอร์มเสียงตั้งแต่ตีสี่
ท่อนของก้องจะเป็นท่อนที่แบบสูง
วันนี้วอร์มกันมาหรือยังคะจะให้โชว์อะค่ะ
วอร์มแล้วครับ
วอร์ม
วอร์มแล้ว
วอร์มแล้ว
แล้ว
วอร์มแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ขับรถมาวิ่งมาจากบ้าน ในการวอร์มใช่ใช่
ให้ปอดให้ปอดขยายเออ
โอ้ย
ซึ่งจะบอกว่าท่าเต้นเนี่ยเวลาไปโชว์พี่ก้องตกเวทีมาแล้ว
เหนื่อย
ใช่ตกเวที
ทำไมเล่าสิ
คือเต้นแบบด้วยความแบบสปิริตแรงอะแล้วคือแบบสถานที่ก็แบบแคบค่อนข้าง
เออ มันแคบเหรอ
แค่
แคบแล้วแบบมีขาไม้ด้วย
มันจะต้องใช้
โอ้
space เยอะ
เออแล้วเราก็ไม่ใช่ตัวเล็กเนาะบางทีอะเราก็เต้นเออ
ยืดลงไปปึ๊บ
ตกเวทีตกเวที
ตกเวที
ใช่ดีนะเป็นเวทีแค่แบบว่า
แล้ว แล้วคนอื่นทำไงอ่ะ
คนไม่แตกตื่นกันนะคะ
มันเป็นรายการสดด้วย
ก็แต่ รายการสดด้วยออกรายการ
ใช่
ก็เลยต้องรีบ pan ไปตั้ง
เออจริง
ไม่ไม่รีบก็คือวุบ
ไม่ไม่ก็ ก็ถ่ายอยู่
ๆก็กลับเลย
อย่างนั้นเลยจังหวะที่คว่ำพอดี
แต่แบบก็แบบเห็นความแบบมุ่งมั่นของทุกคนอะ
แต่เราก็ไม่ได้มีการช่วยเพื่อนใดๆแล้ว
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ก็
มันมัน
ไม่ไม่
control ตัวเอง
จะเป็นท่า มันจะเป็นท่าที่
The show must go on
มันจะเป็นท่าที่ทุกคนหันหลังให้กันคือจะไม่เห็นคนข้างหลัง เราจะเห็นแต่คนข้างหน้า
อ่ะ
ฟึบแล้วเคก็จะเห็นภูมิเพราะเคอยู่หน้าภูมิ
เออ
แต่ก็คือไม่เห็นแล้วพี่ก้องสุดท้ายพี่ก้อง
แต่กล้องไม่เห็น
มึงกูตกไปทีเฮ้ยตอนไหนอะไรเงี้ยพอไปดูในพอไปดูในย้อนดูโอ้โหอย่างกับแบบ อ่ารถเก่งแล้วก็มีหลุมมีหลุมมีหลุมแบบถนนผุพังแล้วก็
เออรุบหายเลย
วุบลงไปอย่างนั้นเลย
แต่เราก็ control ตัวเองขึ้นมาได้ใหม่
แต่ดีว่าโชคแต่ดีว่าโชคดีก็เลยดึงขึ้นมาทัน
ได้ ได้ ได้
ก็ต้องให้ทางเอาจบคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันด่าเรามากที่สุดก็คือต้องรีบขึ้นมาตั้งหลักว่ากูจบท่าเดียวกับมึง
เพราะมันใกล้จบแล้วว่าท่านั้น
แต่
ได้
น่ะ
ไม่แต่ถ้าจะให้เป็นประเด็นก็คือคนตกแล้วก็ล้มไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่
นี่
เนาะ
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราตกเวทีกับเพลงนี้
ใช่เพราะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นรายการสดนะครับมันจะไม่มันจะไม่ค่อยได้ซ้อมเราก็จะไม่แบบไม่ได้
มันจะเหนือกัน มันจะเหนือกัน
ไม่รู้พื้นที่
เห็น ใช่แล้วที่เรายืนอยู่มันเป็น ที่ตัดเหลี่ยมพอดีอะครับ
ดู มันมันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เป็นเวที
โค้งพอดี อันนี้ก็ด้วยความที่เต้นแล้วก็ไม่ได้แบบกะระยะสไลด์ข้ามตก
ถือว่าครั้งนั้นก็เป็นประสบการณ์เนาะ
เป็นประสบการณ์
อ่ะอ่ะค่อยๆเพื่อนเองเพื่อนค่ะ
อยากให้ดูอยากให้ดูมันน่ารักดี
feedback เป็นไงคะสำหรับเพลงของเรา
ดีครับก็ทุกคนจะพูดเลยว่าแซบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไอ้ร้องแล้วก็ร้องกันแบบเต็มที่แล้ว inner ทุกคนก็แบบแรงมากอะไรเงี้ยมัน
ส่วนใหญ่เขาจะกลัวแหละเวลาเขาดูโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอก
อุ้ยทำไมเล่นใหญ่จัง
เออเออ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีทั้งท่าเต้นด้วยครับแล้วก็ inner ของแต่ละคนก็แรงอยู่แล้วในในเพลงแล้วก็ยัง
ร้องก็แรงนะหมายถึงว่าทุกลายประสานกัน
เออ
ใช่
แบบ
เยอะมาก
แน่นมาก
แล้วก็ในรายเรื่องเราได้พวกนายแบบนางแบบมาจูบจุ๊บจุ๊บกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นลองทำสิลอง
จูบจริง
ไม่ได้ไม่ได้จู่วันนี้
ไม่ไม่
เอ็ม วี ก็แซ่บเอ็ม
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าเดี๋ยว
วีก็แซ่บ
มีก็แซ่บมีการแบบจูบกันผู้ชายจูบผู้ชายผู้หญิงจูบผู้หญิงผู้ชายโอ้
งงไปหมด
อะไรเงี้ยงง
งงไปหมดเลย
งงไปหมดงงไปหมดสองพันสิบ
ไปหมด
เอาวันนี้โชว์ให้เราดูแน่นอนเป็นน้ำ
เจ็ด อ่ะ
ได้
จิ้มเนาะ
ได้ครับตรงนี้เลยเหรอ
โชว์ในส่วนของร้องใช่ไหมหรือว่าเต้นด้วย
เอาเต้นด้วยไหมครับ
เต้นเต้นก็ไม่ต้องแบบแรงมากก็ได้เนาะ
จะรักกันทำไม
อ่าได้อ่างั้นก็
เออ ได้
เออ
เอามา
เอา
เอามาตั้งแต่ฮุกแล้วกันเนาะ โอเคมา ได้เป็นคนสำคัญที่ไม่สำคัญจะมารักกันทำไม ได้เป็นคนพิเศษที่ได้แค่เศษหัวใจ
จะรักกันทำไมถ้าไม่ได้แค่กันจริง ทิ้งกันไปเลยดูจริงใจสักกว่าไม่อยากเป็นตัวจริง โอ้ ที่ปวดใจ
เย่
นี่
อ่าจบไปแล้วฝั่งนู้นฝั่งเอมบ้าง
ค่ะ โอ้โหเรารู้สึกแบบด้อยพลังอ่ะ อยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย
ร้องคนเดียว
ลองโยกให้หน่อย
อ่าได้เดี๋ยวโยกให้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดคิดเนื้อก่อน
คิดคีย์ด้วยคีย์ด้วยคิดเนื้อไม่ได้ต้องเออเออคีย์
คือ คือตอนเนี้ยหัวมันแบบได้
อ่า
เข้าใจป่ะแล้วแบบเดี๋ยวเราเพลงเราร้องยังไงนะ
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเออ
เออ บอกบอก
เออเนี่ยมันอย่างเงี้ยแหละ คีย์ไหนก่อน
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอไปฟังต่อกันได้ที่จูค่ะ
น่า
เพลงเพิ่งปล่อยยังไม่มี เอ็ม วี ก็ยังอยากให้แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนค่ะใช่
อ่า
อ่ะ
แล้ว
แต่ให้ทุกคนฝากเลยค่ะสำหรับเพลงตัวเองทั้งสองเพลง
โอเค
ไม่อยากแค่ฝากเพลงเราเนาะอยากฝากทั้งโปรเจกต์ Love Status
เอาฝากโปรเจกต์เลย
อือฮึ
เพลงรักที่ไม่รักนะคะจะได้เห็นมุมมองความรักแบบใหม่ๆเวอร์ชันที่แบบพวกเราถ่ายทอดออกมาเป็นตัวเราเองแล้วก็อยากจะให้คนเราฟังลองฟังว่าเพลงไหนโดนใจคุณแล้วบอกเรามาก็ได้แฮชแท็กบอกเรามาว่าเพลงไหนแบบตรงกับชีวิตอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่
ช่องทางไหนบ้างครับ
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
โอเค อุดหนุน อืมอุดหนุนได้นะครับที่ดอกจัน สี่ เก้า สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สาม สามทั้งโปรเจกต์นะครับ
อีกรอบ
Love Status ดอกจัน สี่ เก้า สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ
ดี
โหลดได้ทุกเพลงเลยทุกเพลงในในโปรเจกต์เลย
ทุกเพลง
แล้วก็ติดตามได้ทุกแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นทาง j o o x to Music App แล้วก็
อืม ต้องค่ะ
ไลน์ ที ว
Live ทีวี
ี
หรือ YouTube เอ็ม วีต่างๆ
YouTube
ที่จะทยอยปล่อยมาในแต่ละเพลง เรียกได้ว่าทุกช่องทางในการที่จะดูในการที่จะฟังเรามีหมดเลย
ใช่ ใช่ของ True Fantasia หรือว่า I am Official ด้วย
แล้วก็ ครับ ตอนนี้ขอเพลงได้ทั่วประเทศแล้วนะครับ ทุกคลื่นวิทยุเลยทั้ง สี่ เพลงของพวกเรานะครับผมในโปรเจกต์นี้ที่มีมาก่อนครับ
ใช่
ก็ฝาก เอ็ม วี นะคะของเอ็มจะปล่อยวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด สองพันสิบเจ็ดค่ะ
ครับแล้วก็เอ็ม
อืมเริ่มนี้
วีของพวกเราปล่อยแล้วนะครับเข้าไปดูกันได้
จะปล่อยอีกไหม
ก็ไม่ปล่อยแล้วแหละแต่ว่าอยากให้ดูกันไปเรื่อยๆดูวนไปเรื่อยๆเพราะเออก็แบบดูของเอมแล้วไปดูของพวกเราก็ดูของอะไรอย่างเงี้ยดูไปมาดูไปมา
อ่าดูวนกันไป แล้วก็น้องใบหม่อนแล้วก็พี่แคบบี้ที่ปล่อยไปค่ะ
ใช่ครับผม
ใครดูอยากไปดูสดก็ต้องติดตาม
อ๋อได้แน่นอนติดตามเดี๋ยวจะมี
ใช่มีงานอยู่เรื่อยๆครับผม
อืมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้